อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นคอมโบ เก้า Mage นะครับ
The door to another dimension opens.
ไม่รู้ว่า จะ
The Ghost Walker.
พอได้ไหมหรือจะรอดจะเล่นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอรับชมกันดีกว่า
As the wind,
จะได้รู้ว่ามันรอดหรือไม่รอดนะครับสำหรับคอมโบนี้เนาะ ก็ เก้า Mage ก็น่าจะเป็นคอมโบที่เล่นยากพอสมควรนะครับในช่วงต้นเกมเนาะ แต่ late game ในความคิดผมก็น่าจะเก่งนะครับ น่าจะเก่งเลยโอ้โหไอเทมไม่เข้าข้างเราแล้ว <laughs> ไม่เข้าข้างเราแล้วหนึ่งนะครับ อ่า ฮายาเตะอารุอิน อ่ะอารุอินสองได้อยู่นะ มา เดี๋ยวเอาเคียวให้ ฟลอเรนติโน่นะครับ ดาซี่ เดี๋ยว จะทำสองดาวไว้หมดเลย ดาซี่ อ่าเก้า Mage เหรอผมต้องตัด ผมต้องตัด Mage ออกตัวหนึ่ง แล้วก็ ลงตัวของดีแลกนะครับ น่าจะได้ได้เล่นดีแลกนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าดีแลกไม่มาก็น่าจะเป็นเซฟิล่านะครับอาจจะลงเป็นเซฟิล่าแทน อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูตามเกมนะครับผม
Source of
เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน
powers.
อ่าเกมนี้อาจจะไม่เล่นคิกซี่นะครับ ต้องถอดคิกซี่ออกแล้วก็ใส่ตัวของดีแลกนะ
As swift as the wind, as gentle
เอาลงไปเอาลงไปเมื่อกี้เพื่อเช็คนะครับไม่รู้ว่า Mage มีตัวไหนบ้าง โอเค ไหวไหมโอ้โห เรียบร้อยผมว่าสู้แลนไม่ได้นะเนี่ย โอ้ คือต่อยสองหมัดหายเลย ไม่ไหวครับ สู้แรดไม่ได้ โอ้ แต่แรดตายอยู่ โอ้ เหลือสองตัวนี้ ไม่ไหว อ่ะ Fallen มาอีกครับ ก็เกมนี้ช่วงต้นเกม ก็น่าจะเป็น
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
คอมโบที่ทรหดมากนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ อาจจะยากสุดๆในการรอดนะครับ ต้นเกมก็อาจจะใช้ Fallen สอง รีบหา Fallen สองให้ได้นะครับ แล้วก็ฮายาเตะสองดาวอย่างนี้ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ควบคู่ไปกับ Mage นะครับ ผมอาจจะเล่นควบคู่ไปกับ Mage เลย ถ้าตัว Mage มา แล้วก็ไอเทมดีหน่อยก็อาจจะรีบขึ้น Mage ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โอ้โห ไม่ไหวอีกนะ สำหรับ turn นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครยังคิดที่จะเล่น เก้า Mage อยู่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ายังมีหรือเปล่าเนาะ
Heaven's will.
โอเคครับผม ตอนนี้ ฟลอเรนติโนผมสองดาวแล้วเนาะ เมื่อกี้มานะครับ กับตัวของ ลอเรียว ลอเรียวนี่ผมก็ซื้อไว้เฉยๆนะครับ เผื่อได้ใช้ เป็นพลังงานนะครับผมแต่ที่ผมคิดไว้นะ คิดในหัวมาแล้ว ตั้งแต่ดูคอมโบแล้วว่า เก้า Mage เนี่ย ผมจะเล่นอะไรนะครับ คือผมจะเล่นเป็น สอง Fallen ด้วยนะ อาจจะลงเป็น โอเมน หรือ อดูอิน นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับผม แต่นาคอสก็น่าสนใจนะ แต่มันไม่มีตัวยืนข้างหน้าไง ถ้าจะมีแค่กบยืนก็ไม่น่าจะไหวนะครับ อ่ะ ฮายาเตะสองแล้ว โอ้ Fallen มาอีก ไม่เป็นไรครับ เอาแค่สองดาวก็พอละ Fallen วันนี้ก็อัดกลางคืนนะครับผม อยู่ที่ทำงานเนาะ
This is the source of all powers.
อืม ได้อยู่นะ ดาซี่ ดีแลก วีล่า อิกนิส แอสเซนกา อิลูเมีย เพนา เพต้า กบ แล้วก็ลิเลียนานะครับ ก็อาจจะไม่เล่นคิกซี่ น่าจะตัดคิกซี่ออกไปนะ โอ้โห Fallen เขา ไอเทมดีเกิน เขาได้สร้อยม่วงนะครับ โอ้โห เรียบร้อย อ่ะสร้อยม่วงเหมือนกันนะ โอเคครับ Fallen เอาไปเลย อ่าหมึกเหรอ ได้นะ โอ้โห Fallen มาอีกอ่ะ น่าทำสามดาวนะ แต่ก็เราไม่ได้เล่น Fallen อ่าตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมันต้องโยกย้ายออกอยู่ดีนะสำหรับตัวฟลอเรนติโน่นะครับ มา ตอนนี้ผมก็ลงเป็นสอง Beast แล้วก็สอง Fighter ไปก่อนนะครับ เอากบลงมาเล่นก่อน อืม ไม่ไหว โอ้โห เฮ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไหวดิ สวยครับ ความหวัง เก้า เมตร อยู่ที่ฟลอเรนติโน่นะ โอเค ผมขายออกหมดเลย Fallen นะเฮ้ย เทลมา คิกซี่ด้วย อ่า เทลลงไปครับ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ให้เทลนะครับ อืม ถอดไปก่อน อืม ผมไม่อยากขึ้นลอเรียวสองนะ ผมไม่เล่นครับ ผมขายดีกว่า โอเค มาประมาณนี้ ตอนนี้ผมเล่นเป็นสองเอล สองบีท แล้วก็สองไฟเตอร์นะครับ ต้นเกมเราก็ต้องหาตัวแบกเยอะๆหน่อย มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า แต่แรดไม่น่าได้ต่อยนะ อ้าว ตายไปแล้วหนึ่งชีวิต โอ้โห ได้ต่อยเฉย ไม่ไหวเหมือน ไม่ไหวเหมือนเดิมนะเนี่ย โอ้โห เทลผมตายละ โอ้โห เหลือหมึก คือแรดอึดมากนะครับ และไอเทมมีแต่ถึกๆทั้งนั้นเลย โอ้แพ้จนได้ครับ อ่ะ วีล่ามาละ โอ้ย โอเมน ซื้อไว้ก่อน รอเพต้า ลงเป็นสามเมตรแล้วกัน ขายไป จะได้แรงๆนะครับ อูตายไหม โอ้โห คิกซี่ขยับไปอีกดิ และได้ฮิวมาด้วยนะยอนเขาอะ โอ้ จบแล้ว โอ้ ไม่ไหว อ่ะ อย่างน้อยก็ตายอยู่ตัวหนึ่ง เบาดั้มนะครับ แต่ยอนไม่ตายนี่เดี๋ยวประเด็น ถ้ายอนตายมีโอกาสชนะได้อยู่ อ่ะ เพต้ามา
I'm through with games.
เพต้ามาละ อ๋อ ลงเพต้าแทนตัวนี้ดีกว่า มา ไอเทมต้องเพต้าแล้ว น่าจะได้เป่าอยู่ ตอนนี้ก็สามเมตรนะครับ คนดูก็คอมเมนต์คอมโบที่เล่นยากพอสมควรนะครับ น่าจะไม่มี โอ้โห ไอเทม แย่มากเลยก่อนสะท้อน สำหรับคอมโบประมาณนี้น่าจะไม่แทบจะไม่มีใครแตะเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะไม่มีใครแตะเลย โอเค วีล่าผมสองครับ เฮ้ย มีมาหมดกระดานไปเลยปะเนี่ย
Magic pervades everything.
ไม่ได้อัพเลยรอบนี้ โห วีล่าก็สอง แต่ยังไม่เจ็ด อ่า รอขึ้นเจ็ดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาวีล่าลงนะตอนนี้เลือดก็เหลือ หกสิบแปด นะครับ ถือว่าเหลือเยอะนะ โอ้ บีดก็มาเยอะเหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้นะครับ อ้าว เป่าปาดสวยไหม สวยจัด เฮ้ย น่าจะชนะได้ครับรอบนี้ เอาสิ อ่า ชนะได้แล้ว วันนี้วัน โอ้โห รถเยอะมากนะครับ อ่ะ ตัดเลือดสวยดู สวยอยู่ สวยอยู่ รถผ่านไปผ่านมาเยอะพอสมควรนะ มาครับ เจ็ดละ อุ้ย เทน มา เทน
Justice reigns supreme.
แทน Fallen Fallen ขายไป เอา เทนลงมาสับซะหน่อย
Knights, to me!
อ่ะ วีล่าครับ
Can you handle this?
โอเค ประมาณนี้ ไหวไหม ไม่รู้นะครับ ตอนนี้สี่เมตรแล้ว เหรียญก็ไม่พอนะ โอ้โห ปาด ปาดช้าไปอ่ะ โอ้โห ดาวเดียว ยังได้แทงอีก ไหวปะเนี่ย ไม่ไหวครับ แพ้นะรอบนี้ อืม ยากอยู่นะ วันนี้รถเยอะแปลกๆนะครับ ขับผ่านไปผ่านมาเยอะมาก เสียงก็น่าจะไม่เข้านะ โอเค เพต้าผมสองละ เก้าเมตรมันต้องเอาหน่อยแล้ว ตอนนี้อยากขึ้นหกเมตรแล้วนะ อืม ถอดเลยกว่า โอเค จะได้มีเหรียญใช้ซะหน่อยนะครับ รีบอัพแปดดีกว่า อืม ผมจะถอดเทลดีไหม ถ้า Mage มาอีกตัวอาจจะถอดเทลนะครับ ไม่งั้นก็ต้องถอดแทน เอ้ย แทนว่ะ เทนนะครับ แทนเฉย ขวานะ ขอปาดขวานะครับ โอเค ปาดสวย ปุ๊บ อ้าว หาย เกาะขาวไม่ช่วยนะ เกาะขาวไม่ช่วยนะ เพต้าตีไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับเกาะขาวนะครับ โอ้โห แต่เทลเขาไม่ตายอะดิ โอ้โห เรียบร้อย เจอเทล เทลเขาก็ถึกเกิน วีล่าสกิล โอ้โห ว่าแล้ว วีล่าสกิลมันไม่ตายไง แต่ถ้ามีไกอาขนาดนี้ก็ตายยากอยู่แล้ว เฮ้ย ดีแลกมา เฮ้ย มาเร็วมาก
I rule over all the magic
ทีแรกกลัวว่าจะไม่มาด้วยซ้ำนะครับ ถ้าไม่มาก็อาจจะตัดตัวของโอเมนออกนะ แต่ตอนนี้มาแล้วใช่ไหม ดีแลกเราต้องใช้นะครับผม โอ้โห ปาดซ้ายนะครับรอบนี้ ปัก โอ้ โดน ไม่คุ้มอะ ถ้าปาดขวาน่าจะคุ้มกว่า โอ้ แล้วเทลผมตายแล้วด้วย เฮ้ย ไหวไหวไหว รอบนี้ชนะได้ครับ น่าจะปาดไม่ตาย อ่า โอเค มา น่าจะพอได้แล้วนะ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ อันดับตอนนี้ ยังไงก็ได้ครับ เก้าเมตรของเราขอแค่ไม่แตกแปดพอละ <laughs> ไม่แตกแปดก็ดีใจแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะรอดยากมากนะ สำหรับคอมนี้นะครับ แต่ผมก็หาตัวช่วยเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ฟลอเรนติโนมาเทลมาเทแทน <laughs> แทนอีกแล้ว เทนนะครับ เฮ้ย ทำไมผมเรียกแต่แทนแทนวะเนี่ย ไอแทนดาบใหญ่ <laughs> ชื่อเทนนะครับ โอ้โห บัตรอัพดาว น่าเล่นเทนมากเลย อืม ผมจะอัพดีแลกเลยดีไหมเนี่ย มีลิเลีย ดีแลก
Only you can prevent glade fire.
อิลูเมียนะครับ
Every good man needs.
Water is
มา
This is the source of all.
ปึ๊บ ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยน
I will see my destiny to the end.
ปึ๊บ โอเค น่าจะพอได้อยู่นะครับ
Did the world nurture magic? Or did magic create the world?
โอ้โห จะแปดแล้ว
Magic pervades.
The door to another dimension opens. Now the
หืม โอ้โห ปาดโดนฟินิกซ์ตัวเดียว ไม่คุ้มเลย ถ้าปาดซ้ายน่าจะสวยกว่าเยอะเลย ตุ้ม อ้าว อย่างน้อยยอนก็ตายนะครับ โอ้โห สิบสาม มา ต้องอัพดีแลกแล้วไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ มาละ อุ๊ย โอ๊บ สวย ต้องดีแลกแล้วแหละ จังหวะนี้ อัพไปเลยแล้วกัน ไม่รอละ คือไอเทมมัน มันฟูนะครับตอนนี้ โอเค ก็คือถ้าเป็นอิลูเมียก็สกิลนะครับผม แต่ไม่รู้ถ้าไม่มีเดมิกอสไม่รู้ว่า โอ้โห
Don't worry, I won't bite.
ลิเลียมา มาช้าไปเปล่า เสียดายว่ะ อ่า แต่ผมลงลิเลียได้นะเนี่ย
I am heaven's will. Water.
This is the
ปึ๊บ
Go on, amuse me.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
I will see my destiny to
มาฮะ โอ้โห คือถ้าผมใส่ดาซี่ก็หกเมตรนะครับ มาดูครับ ไหวปะ ดีแลก โอ้โห เหมือนค่าเอามาฆ่าทีละตัว <laughs> ดีแลกเรา ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ สวย ยี่สิบหก เฮ้ย เยอะนะ ยี่สิบหก นี่คือโดนเยอะนะครับ ห้าเมตร ผมจะถอดเทนดีไหมเนี่ย โอ้ ดีแลกมาอีก ดีลัก ดีลัก บางคนเขาก็เรียก ดีลักนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร แต่บางคนเขาเห็นเรียกเป็นดีแลกนะ
Grow up, grow strong.
มา อยากลงหกเมตรแล้วนะตอนนี้ ได้แค่ห้านะครับ ห้าเมตร แล้วก็สอง Battlemage ตูม อื้อหือ หายหมดเลยฝั่งนั้น ต้องตียอนให้ตายนะ โอ้โห โดนซอยไม่ยั้งเลย เฮ้ย ตีหน่อยสิ <laughs> โอเมนไม่ได้ขยับตีเลยอะ อะไรครับเนี่ย โอเมนไม่ได้ตียอนสักครั้งเดียวเลยเมื่อกี้ โอเมนเดินไปให้ยอนตีฟรีๆอะ ปัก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 อยู่นั่นน่ะ
I feel alive. I can bench press. This world will
อืม
This is the source of all powers.
ยังไงดี อย่างนี้ดีไหม หกเมตร
I'm Crixie. I speak for the trees.
เทลลงเหมือน เดิมนี่แหละมา
Will see my destiny.
พึ่งเอลไปก่อนนะครับ หกเมตร ไม่รู้ว่าจะยังโอเค โอ้โห และหลับถูกตัวด้วย จบแล้ว ผมบอกเลยว่าจบแล้ว เรียบร้อยครับ โดนหนักมาก แตกปะเนี่ย โห โดนไปยี่สิบ จุกๆไปครับ แล้วผมจะรอดติดท็อปสี่ได้ปะเนี่ย โอ้ แตกแปดปะเนี่ย เอาแล้วไงทุกคน
I
มา
am heaven's will.
This is the source of all powers.
ต้องถอดเทนแล้วแหละหกเมตรเราต้องขึ้นละ รอไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นเก้าเมตรไม่ทันนะ กลัวจะไม่ได้คลิปนะครับ ไม่ใช่อะไร มาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห ไอเทม อ่า ตายเกิดแล้วกันนะครับ โอเมน เดี๋ยวให้เทลดี มา จะรีบขึ้นเก้าดีกว่า ก็ตอนนี้ เฮ้ย ผมไม่ได้ซื้อ Mage ตัวอิกนิสนี่หว่า ชิบหายละ เหมือนเห็นผ่านๆเยอะอยู่นะ แต่ไม่ได้ซื้อแอสเซนกาอีกตัวหนึ่ง อิลูเมีย แอสเซนกา
Mercy's only for the
โอ้
Kneel before your master.
ยากละ โอเค เดี๋ยวผมลงอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ หก Mage สี่ Battlemage สอง ฟอร์ นะครับ ตูม โอ้โห ไม่ตาย เทลยังไงก็ไม่ตาย เทลไกอา อึดมาก เอาดิ ไหวไหม ไม่ไหวครับ เจอบีด บีดตีเร็วด้วย โอ้โห ไม่ตาย โอเค อย่างน้อยก็ลบหกนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ โห ข้างล่างยังไม่แตกกันอีกนะ โอ้โห มา โอ๊บ สวย เพต้าเอาไปครับ เพต้า skill ไปเลย อืม กลับเหมือนเดิมดีกว่า ดูดเลือดเพต้าไม่คุ้มนะครับผม อ่ะ แอเซนก้ามา
Life is all just a mirage.
อ่า มาอีกครับ ขายเทล
Life is all just a mirage.
อืม เทนมาอีกเฉย มา รอบนี้ผมต้องรอดนะครับ เทิร์นยี่สิบสอง รอดไหม ต้องรอดสิ ตูม สวย เพต้า อือหือ ดีแลกเอาหน่อยลูก โอ้โห แล้ว skill ไปทำไมฝั่งโน้นนะ โอ้ย เอาแล้วแพ้นะเนี่ย โอ้โห สู้ดีแลกเขาไม่ได้ ดีแลกเขา skill สวยกว่าเยอะเลย อือหือ จบเลยครับ เหลือสอง แตกไปหนึ่ง เฮ้ย เอาแล้ว งานงอกผมแล้ว โอ้โห ม้ามา
Light is fleeting. Darkness is forever.
โอ้ จะขึ้นเก้าแล้ว มา ขึ้นไปเลย เอาม้าลงไป
Victory means truth.
Water is the or.
อืม
Kneel before your master. I can bench press forty gold bars.
ตอนนี้ผมลงเป็นสาม Magister's เลยนะครับ มา เอาม้าไปยืนซะหน่อย เผื่อสู้ไหว เหลือสอง <laughs> ต้องชนะเท่านั้นนะครับ เสมอแตก แพ้ก็แตก ต้องชนะเท่านั้นนะ มา ลุ้นกันครับ จะรอดได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้ แล้วเขามีม้าด้วยฝั่งนั้นอ่ะ โอ้โห แล้วมาหลอดกระโดดละ ตูม โอ้โห ดีแลกสวยจัดเลย เอ้ย เอาเว้ย อ่า ขยับขึ้นมาอีก อย่างน้อยก็ไม่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ อย่างน้อยผมก็ไม่แตกเจ็ดแล้ว แต่ต้องลุ้นว่าจะสามารถขึ้นไปแตะท็อปสี่ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แค่หก Mage จริงๆนะ เอ้า top ห้าครับ อีกนิดมาพอดี
Let there be light. Let there be light.
โอ้โห เอาละมา
Time has come for me to return.
เก้า Mage ก็ต้องดูแล้วแหละ จังหวะนี้ครับ
Ground control, we have ignition.
มันต้องขึ้น เก้า Mage แล้ว อ่า ขาด โอเค
I speak for the trees.
โอเมนเอาไป โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขึ้น เก้า Mage เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา ตุ้ม โอ้โห เจอ support ไหวไหม ไม่น่าไหวนะครับ เก้า Mage เราบอกแรงๆไม่ไหวนะเนี่ย อุตส่าห์ขึ้น เก้า Mage มาแล้วนะ รีแลกแล้วแบบของ full จัดเลย และอีลูเมียแบบก็ไม่มานะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ combo เก้า Mage ที่คนดูหลายๆคนต้องการดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดสีได้ไหมนะ เดี๋ยวรอลุ้นก่อนก็ได้นะครับ อาจจะติด เฮ้ย มีโอกาสติดสามนะ อ่ะ อย่างน้อยได้ที่สี่ครับ ก็ถือว่าดวงยังมีนะครับ ดวงดีหน่อย ติด top สี่ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเล่นสนุกสนุกนะ ไม่ได้เครียดอะไรนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ถือว่าเล่นขำๆนะครับ เก้า Mage ก็ไม่แนะนำให้เอาไปไต่แรงเล่นนะครับผม เล่นยากมาก แนะบอกเลยว่าเล่นยากสุดๆละใน combo คาราโน่นะครับ เก้า Mage นี่แหละ combo อื่นยังพอเล่นได้นะครับ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ